คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับแสงสีรุ้งที่พาดผ่านลำห้วยแม่มอกไหม ไม่ใช่รุ้งกินน้ำธรรมดา แต่เป็นแสงที่แปลกประหลาด ราวกับมีใครบางคนระบายสีลงบนผืนน้ำยามค่ำคืน เรื่องเล่านี้เล่าขานกันมานานในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่หลังขุนเขา ว่ากันว่าแสงนี้จะปรากฏเฉพาะในคืนเดือนดับ และจะนำพาผู้ที่ได้เห็นไปสู่บางสิ่งบางอย่าง หลายปีก่อน ผมเคยเดินทางไปที่นั่น ได้ยินเรื่องเล่าจากปากชายชราคนหนึ่ง เขาเล่าว่าแสงนั้นคือประตู เป็นประตูที่เปิดออกสู่โลกอีกมิติ โลกที่กฎเกณฑ์ที่เราคุ้นเคยใช้ไม่ได้ผล โลกที่ความจริงและความฝันหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว คืนเดือนดับมาถึง ผมเดินเลียบไปตามลำห้วยแม่มอก ความเงียบงันปกคลุมทุกสิ่ง มีเพียงเสียงน้ำไหลเอื่อยๆ ที่ดังอยู่ข้างกาย ใจผมเต้นระรัว ไม่รู้ว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคืออะไร และแล้วผมก็เห็น แสงสีรุ้งพาดผ่านลำห้วย ส่องสว่างจนแทบจะแสบตา มันสวยงามเกินกว่าจะบรรยาย เป็นความงามที่แฝงไว้ด้วยความน่าสะพรึงกลัว ผมก้าวเข้าไปในแสงนั้น ความรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวังวน เวลาและสถานที่ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ผมเห็นภาพแปลกประหลาด สิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน และได้ยินเสียงกระซิบที่สื่อสารด้วยภาษาที่ผมไม่เข้าใจ เมื่อผมรู้สึกตัวอีกครั้ง ผมก็กลับมายืนอยู่ที่เดิม ริมลำห้วยแม่มอก แสงสีรุ้งหายไปแล้ว ราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น แต่ในใจผมมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล บางทีแสงสีรุ้งนั้นอาจเป็นเพียงภาพลวงตา หรือบางทีมันอาจเป็นอะไรที่มากกว่านั้น คุณเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติไหม หรือคุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผล ใครจะรู้ บางทีคำตอบอาจรอคุณอยู่ที่ลำห้วยแม่มอก ในคืนเดือนดับครั้งต่อไปก็เป็นได้